ฝันบอกว่าปู่ไปบอกเลขให้ย้ำให้ซื้อ
อืม
235
โอ้สามตัวเลย
สามตัวด้วยอ๋อ
ตัวเลย
3 ตัวลูกศิษย์ถูกที่มาเมื่อวันที่แบบถูก3 ตัวทั้งหมด
อืม
แล้วก็มีรางวัลใหญ่ด้วย
บอก
ก็ยังไม่เอ่ยนาม
ค่ะ
ถึง 12
อยาก
รอ
ล้าน
ทักไลน์
มา
ไหมปู่
ปู่
รอมารอรางวัลใหญ่
ถึง12 ล้านไหมปู่
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
คนที่มายกดวงกับปู่ล่ะคะที่เขาได้เยอะ
ทุกคนที่มายกได้ ทั้ง3 ตัวได้ทั้ง2 ตัวได้ทั้งบนล่างได้ทั้งรางวัลใหญ่เนี่ยปู่เขาให้ปู่ขึ้นไปวันที่22ขึ้นไปกรุงเทพวันที่22
อยากยก
อ๋อ
22นี้เหรอคะ
อืม
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ช่วยนะปู่
เอาเห็นแล้ว
เห็นแล้วปู่เห็นปู่ชัดไหมครับคุณผู้ชม เห็น
สวัสดีค่ะจ้า เจริญธรรมบารมีร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภ ถูกหวย
อุ้ยลืมไฟหน้าปู่ด้วย
สวัสดีค่ะปู่
จ้า
ตั้งหลักเรา
ตอนนี้ปู่สมัย
ทำ
อันนี้ก็เลขนี้นะ
หือ
มันไม่ดีนะปู่
ครับ
เป็นยังไง สุขสบายสบายดี จากสปป.ลาวขอให้ปู่แข็ง
โอ้
โอ้
แรงนะจ๊ะจ้ะเช่นกันแข็งแรงเช่นกันก็ให้ร่ำรวยทุกคนเด้อ
ดูจากสปปลาว มีใครอยู่นะ
นี่วันนี้ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ ไม่มีเวลาคุยกันเลย
อ๋อ
เอามาให้ปู่หน่อยดิ
ทำหมอกแล้วเนาะ
เอาลูกเดียวนะปู่
ทักทายกันเด้ออยู่ชลบุรีจ้ะ <laughs> ขอเลขชัดๆเลขอะไรชัด
35 ชัดไม่ชัดวะ
ๆ เลขอะไรชัดๆชัดมากเลย
มีแต่ออกไปแล้วเลยชัดมากเลย ออกไปแล้ว
ยังไงเนี่ย
ก็ดูเอาเนาะก็ติดตามเอา เลขที่เห็นนั่นแหละก็อันนั้นแหละ ให้อันนั้นให้เหมือนกันหมดกี่คนก็ให้เหมือนกันหมดไม่มีเปลี่ยน
อันไหนเนาะงวดนี้ปู่ เขียนไว้แล้วบ่จ้านี่เสาเขียนไว้แล้วบ่
ยังไม่เขียนเดี๋ยวมันอั้น
อ๋อจริงปู แอบกระซิบบอกหนูก่อนเดี๋ยวมานั่ง
เพราะว่าเดี๋ยวเขาอั้นเพราะว่าเดี๋ยวจะซื้อไม่ได้อีก
ค่ะ
ก็นี่แหละเพราะอะไรรู้ไหม ก็ ทุกคนถามว่า ปู่ให้เลขอะไร บางคนก็บอกว่าปู่อย่าให้เลขเดี๋ยวมันจะอั้น เอ้า ก็ลูกศิษย์ลูกหามาเราก็เขียนไปเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกไม่ออก
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ให้คือเราไม่ให้ทั้งหมดเลย
ใช่
ครับ
คนเดียวเราก็ไม่ให้เขียนให้คนหนึ่งเขาก็ต้องปากต่อปากไปต่ออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
จ้าถูกค่ะ
คือเราก็อยากให้ลูกศิษย์ลูกหามีโชคกันทุกคนเนาะ ก็มีคนบอกว่าปู่ไม่ต้องให้เดี๋ยวเลขมันอั้น ตกลงให้หรือไม่จะเอาหรือไม่เอาจะให้ให้หรือไม่ให้ให้ <laughs> ฮะ ฮะทิพันธ์
ต้องให้ครับปู่ต้องให้
ฮะ
หนูอยากได้อยู่ค่ะปู่เอาไปซื้อไว้ก่อน
ต้องให้
เดี๋ยวค่อยเอา
เมื่อกี้เขาเปิดให้ดู3ตัวบาทละ100แล้ว
ใคร
อืม
เหรอคะ โอ้
อยู่ชะอำ
โอ้
ซื้อไม่ได้สลากก็หมด
โอ้สลากก็หมดแล้ว
ปู่ไม่รู้ขอโทษด้วยนะ
<laughs>
ยังไม่ได้เขียนให้ที่เสาก็ไม่ได้เขียนให้
ไปตัวอย่างเดียว
เขียนให้แต่ลูกศิษย์ที่มาในใบพลูแค่นั้นเอง
ค่ะ แอด3แอดก็ยังไม่ได้เลยวันนี้เนาะเพิ่งมาถึงค่ะ
อืม
วันนี้มาขอใบพลูปู่อยู่ค่ะ ปู่ให้ที่ไรแล้วโชคดีตลอดเลย
ปู่ให้สองงวดแล้วโชคดีทุกงวดเลยปู่สองงวดติดเลย
เป็นได้เท่าไหร่
20 บาท <laughs> เอ๊ะ
อืม
มันซื้อไม่ได้นะปู่เขาไม่
อืม
มันอั้น <laughs> มันอั้นปู่
รับเยอะเลยนะ
รอบนี้เราจะได้ไหมล่ะ นี่แหละเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมบอกพอบอกว่า
ได้ค่ะ ได้ได้ค่ะได้
ให้เขียนให้นี่มันก็ใบอั้น
จ้ะ นั่นแหละ
บารมีจ้า บอมีอั้นอ๋อจ้าดีแล้วที่ไม่อั้น จัดเลย ถ้าไม่อั้นจัดเลย จะเปลี่ยนเลขไหมคะ คำว่าจะเปลี่ยนเลขไหมคะ จะเปลี่ยนเลขไหมคะ คือเวลาปู่ให้ปู่จะไม่เคยเปลี่ยนเลข
ตัวไหนตัวนั้นเนาะปู่
จะให้ปู่บอกว่าเขียนให้ครั้งแรกก็เอาตัวนั้นเมื่อวันที่ 18ไม่มีที่จอดรถ
โอ
เขามาแก้กลบันแก้บนกันเกือบ400คนวันนั้น
้ 400 คน
คิดดู เมื่อวันเสาร์
ค่ะ
เกือบ400คนมาแก้บน ทุกคน ฝันบอกว่าปู่ไปบอกเลขให้ย้ำให้ซื้อ
อืม
235
โอ้สามตัวเลย
สามตัวด้วยโอ้
ตัวเลย
3ตัวลูกศิษย์ถูกที่มาเมื่อวันที่8ถูก3ตัวทั้งหมด
อืม
แล้วก็มีรางวัลใหญ่ด้วย
บอก
ก็ยังไม่เอ่ยนาม
ค่ะ
ถึง 12
จากกักไว้
รอมา
ล้านไหมปู่
กับปู่
รอมารอรางวัลใหญ่
ถึง12 ล้านไหมปู่
ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ
คนที่มายกดวงกับปู่ล่ะคะที่เขาได้เยอะ
ทุกคนที่มายกได้ ทั้ง3ตัวได้ทั้ง2ตัวได้ทั้งบนล่างได้ทั้งรางวัลใหญ่เนี่ยปู่เขาให้ปู่ขึ้นไปวันที่22ขึ้นไปกรุงเทพวันที่22
อ๋อ
22นี้เหรอคะ
ร่ำรวยเงินทอง
FC ก็อวยพรให้ปู่เด้อในคลิปนะครับสาธุ
ใช่เลขไหมคะ ไม่เห็นเลยค่ะอ๋อยังไม่ให้อันนั้นเดี๋ยวให้เขาให้ทางอันนั้นไปให้เองเดี๋ยวเขาจะว่าเลขปู่
ช่องคุณครับ นี่ก็ได้
หันไปทางนู้น
โอเคครับปู่เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะดัง
ปู่ต้องทำพิธีแล้วนะคะเนาะ
ปู่จะทำพิธีแล้ว
เดี๋ยวปู่ทำพิธีก่อน
เดี๋ยวดูพิธีปู่ก็ได้
จ้ะจ้ะขอบคุณจ้าปู่คำแสงนะคะ
ขออนุญาตถือไม้ด้วยดีกว่านะครับจะได้โด่งดังที่สุดเลย สวัสดีครับพี่ช่วยครับผม
ครับผมว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง
ครับ เป็นยังไงบ้างความฝันของปู่นะครับปู่ไม่มีเวลาที่จะเล่าความฝันนะความฝันนาน
ความฝันของปู่เนาะ
ครับผม
เอางวดที่ผ่านมาก่อนเนาะ
ครับงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาปู่ก็ฝัน ว่า หนังสืออยู่บนต้นไม้ใช่ไหม5 เล่ม
ใช่ค่ะ
อยู่บนต้นไม้5 เล่ม แล้วก็คนทำถูกแค่3 คน
สอง ข้อสามเหรอ
ค่ะสามคน
ครับทำถูก 3 คนแล้วก็ให้ไปตามคนที่ทำผิด
สอง
2
ใช่
ครับผมก็ตีไป ตีปุ๊บก็ได้
235
235แต่ปูเขียนตอนนั้นที่ใบพลูที่ผมบอกว่าดูดีๆนะ ก็ปูเขียนเลข2ข้างหลังใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มันจะมีเลข2ไอ้ดินสอดำ
ใช่ใช่
ก็เต็ม3 ตัวครับผม
อืม
ครับ
235เนาะ
ครับผมแล้วก็งวดนี้ปูก็ ยังไม่เขียนเสานะครับแต่เขียนในใบพลู ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาหาปู่นะครับ ครับ
เอาได้ใบใหญ่
ครับใบใหญ่
ใบใหญ่ที่พันนะใบใหญ่
ผู้ช่วยได้ใบใหญ่
ครับผม
อัน
ก็
นี้จะเป็นเลข7ยังไงโอ้โหชัดเจนเลยอ่ะ
ครับผมก็
ช่วยมันไม่เห็นเลข อะค่ะ
เมื่อคืน ปู่ก็ให้เนาะเลข178กับ58 แล้วก็มีลูกศิษย์ฝัน
อืม
ว่าปวกขึ้นหัว
ปลวกขึ้นหัว
ครับปวกขึ้นหัวเต็มเลยในหัวเขาปวกมันขึ้น ปู่ก็บอกก็ถูกเลขตัวนี้ปวกก็เป็น8หัวก็เป็น 5นี่แหละครับเราก็ต้องซื้อขึ้นซื้อลงลองดูซื้อขึ้นซื้อลง
ใช่
จ้ะ
แต่เลขมันอยู่ตรงนี้แหละไม่ไปไหนถ้าปู่เขียนแล้วมันจะอยู่ในแถวนี้แหละ ครับผมก็ขอให้ ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน ก็เล่นด้วยความ ยังไง
ระมัดระวังเนาะ
<laughs> เนาะ ระมัดระวังแล้วก็อย่ามั่นใจเหมือนที่ปู่ว่าเราจะมั่นใจมากเราต้อง เตรียมใจบ้าง
ค่ะเผื่อเจ็บด้วยเนาะ
เพราะฉะนั้นครับเผื่อซื้อขึ้นซื้อลงอย่ามั่นใจว่าตัวนี้แหละปังตัวเดียว
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่ามั่นใจมากมันก็ผิดหวังมากเหมือนปู่ว่าเลยเพราะฉะนั้นก็เราต้องซื้อให้เป็น อันนี้ไม่ใช่ปู่ให้หวยนะ
ค่ะ
ปู่ให้ใบพลู
จ้ะ
ค่ะ
ครับครับผมครับก็แนวทาง
แนวทาง
ครับแนวทางทุกคน
แล้วงวดนี้ปู่ฝันยังไงนะอีกครั้งหนึ่ง
งวดนี้
ปู่ฝัน
ปู่ยังครับ ยังไม่ฝัน
แต่ว่าปู่
ลูกศิษย์
อ๋อลูกศิษย์ฝัน
ฝัน
ฝัน
อ๋อ
ลูกศิษย์ฝันว่า
ลูกศิษย์นี่พี่ช่วยหรือเปล่า
อีกคนหนึ่งที่ได้ใบพลูไป
อ๋อ
มาทำพิธีเสร็จปู่เขียนใบพลูให้
ครับ
แล้วก็ไปใส่ในหมอนแล้วก็ฝันว่าปวกขึ้นหัว
ปลวกขึ้นหัว
ครับ ปู่ก็เลยผมมาบอกปู่เขาโทรมาถามปู่ ว่าเป็นเลขอะไรก็บอกว่า หัวก็5ปวกก็8ครับก็ ถูกเลขปู่ ครับถูก
อืมค่ะ
ครับก็ลองเอาเป็นแนวทาง
ค่ะ
จ้ะ
เล่นกัน เนาะครับเนาะ
จ้ะ
ครับผมก็ มีอะไรอีกไหมครับ
ก็ นี่แหละครับคุณผู้ชมนะครับอยู่กับพี่ผู้ช่วยนะครับหลายคนหลายท่าน ถ้ามาหาปู่ช่วงนี้จะมายังไงปู่อยู่ไหม มาได้ไหม อย่างเงี้ย
ช่วงนี้ครับช่วงนี้ก็คือ ก็มีลูกศิษย์ลูกหานิมนต์ท่าน ไป ทำพิธีเนาะหลายที่ ก็ประมาณวันที่22 23 24ปู่จะไม่อยู่ครับ
สองสาม
วันที่เท่าไหร่นะ 22 23 24
24ครับผมปู่จะไม่อยู่ นะครับแล้วถ้าเรามาหาปู่เราต้องมาสายๆนะครับ อย่าลุกมาตี 5แล้วมาเข้าที่สำนัก เพราะว่า
อืม
เราต้องมาเตรียมที่อำเภอสังขะประมาณ9 โมงแล้วเราค่อยเข้ามาที่สำนักของปู่นะครับ
จ้ะ
บางคนก็ ตี 5แล้วมาถึง <coughs> ปู่นั่งสมาธิไม่ได้เลยโต้เจ้าโต้เจ้าอย่างเงี้ย
โอ้ปู่จะนั่งสมาธิ
ครับส่วนมากปู่ตอนเช้าท่านจะนั่งสมาธิประมาณตี 2มาจนถึงประมาณ6 โมง ครับเพราะฉะนั้นก็ขอเนาะลูกศิษย์ลูกหารู้
ครับ
ว่าอยากเจอปู่ ทุกคนอยากเจอปู่มาก แต่ก็ ขอว่าให้สายๆหน่อยเข้ามา
ประมาณกี่โมงคะประมาณ
ก็ประมาณ9 โมงครับ9 โมง 10 โมง
9 โมง
เราทำพิธี2 ครั้ง ครับประมาณ11 โมงรอบเช้า บ่าย 2 โมงช่วงเย็นครับเราทำสองช่วง
อืม
ครับผมเพราะฉะนั้นก็ ขอให้มาตามที่เราว่าเนาะอย่าไม่ใช่ว่ามาจอดเป็นแถวมารอปู่ อยากจะพบปู่อยากพบทุกคนครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก็ได้พบทุกคนปู่ก็เป็นกันเองทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมเพราะฉะนั้นก็เราก็เช้ามากอย่าเข้าไปเลยเพราะว่าปู่ก็กำลังท่านนั่งสมาธิ ทำสมาธิอยู่เราก็บางทีก็มารบกวนท่านเนาะ
ครับ
ค่ะ
ครับผมก็ขอตรงนี้ครับ
ให้นะครับของขวัญปีใหม่ปูบอกว่าให้ของขวัญปีใหม่ ปูบอกว่าให้บวกด้วย ปูบอกว่าให้บวกด้วยแล้วปูเขียนให้เมื่อสักครู่นี้ไม่บวกแบบไหนเดี๋ยวให้ดูนะคุณผู้ชมสักแป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บนะ เรื่องแบบนี้ต้องเก็บไว้ให้ดี <laughs> ดูว่าให้ดูใบพลูกำกับไปด้วย เอ๊ะปูบวกยังแปลกๆแท้ เห็นไหมครับคุณผู้ชมนี่ปูให้บวกแบบนี้ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับแคปหน้าจอไว้ดูนะครับฉายรอบเดียวแคปหน้าจอไว้ดูถ่ายรอบเดียวแคปหน้าจอไว้ดูฉายรอบเดียวอันนี้ข้างบนปูเขียนให้ ปูบอกว่าฝันว่า ให้มาบวกเลขนะครับบวกกันนะครับนอกจากได้ตัวเลขแล้วให้บวกนะครับให้บวกคือบวกก็คือปูให้บวกแบบนี้ นะครับให้บวกแบบนี้ แคปหน้าจอ